ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบลูกก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เกรดสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมใน All Star Tower Defense rate 8ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดนายสนใจใช้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผม
เออสัตว์หางก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักทีทำยังไงดีครับ
เฮ้ยมันได้ครับมันมีหมดสถานเหรอวะรู้เปล่าเราอ่ะมีร้านแนะนำให้นายด้วยเพื่อน JK
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรหรอ
ร้าน M24 Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้หาเวลาที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลเหมาแรงต่างๆมากมายด้วยล่ะมีเจ้าโจ้บ็อกแล้วก็รับกดเกมใน All Star Tower Defense ด้วยนะมันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน M24 Shop ไปกัน JK
ไปเลย โอ้แพ้แล้วทำไมถึงเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายยังไม่แข็งพอใช่ไหมล่ะงั้นเรามีร้านรับฟาร์มแนะนำนะร้าน Shiro X Shop X ยังไงล่ะเป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะเราใช้บริการดูดิถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับอยากเติม Robux ใช่ไหมแล้วกำลังหาร้านรับฟาร์มใช่ไหมล่ะงั้นผมขอแนะนำร้านฟันบ็อกแล้วกันนะเป็นบริการรับฟาร์มเด็กกลุ่มนะครับผมแล้วก็มีรับฟาร์มแบบ Blox Fruits ชินโดไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกต่างๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ฟาร์มเวลมาตั้งนานแล้วเวลก็ไม่ตามสักทีแพ้ที่ All Star ก็หมดอีกทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้านก็อต Robux นะครับผมนะร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits รับกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับนะแล้วก็รับกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็มีกดเล่น All Star Tower Defense ด้วยนะครับผมนะก็สนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็มีร้าน NT Shop ด้วยครับผมนะร้าน NT Shop ก็เป็นร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits นะครับนะแล้วก็ยังมีขายไก่ตันของแบบ Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ออนไอโน นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้าน Black Market นะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วก็ Blox Fruits Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้าน Q Shop X นะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับผมนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้คุณอยู่ผม Shiro Kung ครับผมนะตัวใหม่มาก็ มารีวิวให้เลยครับผมนะก็ไม่ต้องแปลกใจฮะตัวใหม่มาคือตัวอะไรก็ต้องเป็นโอบิโตะนั่นเองครับผมนะคามุยนั่นเองนะครับผมนะ เห็นมีมนี้แพร่ระบาดหนักมากในสื่อโซเชียลนะครับผมนะไอมีมคามุยเนี่ยนะครับผมนะ <laughs> นะครับผมนะก็วันนี้นะครับสุ่มได้มาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็ประมาณเวลา 10 โมงเช้านะครับผมนะซึ่งโอบิโตะมันออกมาให้สุ่มนะท่านผู้ชมก็อยู่ที่ 5 ดาวนะครับผมนะผมก็ สุ่ม คูณ 10นะครับผมนะกล่องเดียวก็ได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโอบิโตะนะครับผมนะมัน จะเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคครับวันนี้เรามาพาเพื่อนผมมาด้วยครับผมนะเพื่อนผมชื่อพีบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมนะ <laughs> มีสล็อตเกาะหลังด้วยนะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดู โอบิโตะ5ดาวกันนะครับผมนะโอเคไปคามุยโอเคครับท่านผู้ชมก็โอบิโตะนะครับราคามันอยู่ที่650นะครับผมนะเดี๋ยวลองวางดูว่าผมนะแล้วเป็นตัวพื้นด้วยนะ เงียบวางไปเลย เดี๋ยวผมปรับเอฟเฟกต์แป๊บนึง โอ้ระยะการตีโอ้มันตีโจมตีเป็นคามุยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วค่าอัพขั้นแรกมันอยู่ที่500นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อัพแต่ละขั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับผมนะโอ้โหโจมตีเป็นคามุยเลยนะครับผม แต่มันตีตัวเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงในการอัพขั้นนะครับผมนะ อัพขั้นแรกนะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรครับผมนะก็ยังตีตัวเดียวเหมือนเดิม ขั้นที่2ใช้600นะครับผมนะผมว่ามันดูทรงแล้วน่าจะมีประมาณ5ขั้นได้นะผมว่าเดี๋ยวไม่ยังไงก็ต้องลองอัพดูก่อนนะท่านผู้ชมนะ ขั้นที่2นะครับก็600ผมนะลองอัพดู ปึ๊บ ก็ damage นะครับผมนะอันนี้ผมโอบิโตะเวล10นะผมนะไม่มีวัตถุดิบจะอัพก็เลยเวลแค่10เนาะแต่ damage ขั้น2ก็ปาไป200เลยครับนะแต่ว่ายังตีตัวเดียวอยู่ครับผมนะเดี๋ยวดูขั้นที่3ครับนะ ขั้นที่3เห็นมันบวกทอร์นาโดด้วยนะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับผม โอเคครับเรามาดูขั้นที่3นะครับผมนะขั้นที่3ปึ๊บ เพิ่มทอร์นาโดมาเอาแล้วฮะโอบิโตะของเราก็จะเริ่มตีเป็น AOE แล้วนะครับผมนะ เอาละฮะ AOE ก็ เริ่มมาแล้วสำหรับโอบิโตะนะครับผมนะจะปล่อยพายุโอ้โห สุดยอดครับผม เอฟเฟกต์อลังการมากนะท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้มันเป็นไฟของโอบิโตะไม่ใช่ของอุซบเนาะ นะครับมันเป็นของโอบิโตะครับผมนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นโอ้ AOE ทรงกลวยใหญ่มากนะครับผมนะกว้างมาก เหมาะกับการโอ้โหแต่ว่าต้องอัพเป็นขั้นที่3นะท่านผู้ชมนะอันนี้คือ ขั้นที่3นะครับผมนะเดี๋ยวเรามารอดูขั้นที่4นะครับผมนะครับขั้นที่4ก็อัพไปเลยครับนี่ damage ก็อยู่ที่425ครับอันนี้คือเวล10นะท่านผู้ชมนี่ยังเวลน้อยอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวขั้นต่อไปขั้นที่5ใช้ 2,150 นะครับก็จะเพิ่ม damage มา 152.6 แล้วก็เพิ่มทอร์นาโด combo ด้วยครับผมนะก็คงจะมีเอฟเฟกต์อลังการให้เราดูอีกแล้วล่ะนะครับผม โอเคครับเรามาดูขั้นที่5กันนะผมนะคงเป็นขั้นสุดท้ายของโอปิโตแล้วนะครับผมนะ ปึ๊บนะครับผมนะ damage เวล10ก็จะอยู่ที่ 577.7 ครับผมนะอันนี้คือเวล10นะแล้วถ้าเกิดอัพเต็มขั้นเนี่ยมันจะลด cooldown มาแค่วิเดียวก็คือจะตี5วินะครับผมนะแล้วระยะจะตกอยู่ที่34ครับผมนะก็ถือว่า กว้างพอสมควรฮะแล้วเป็น AOE ด้วยครับผมนะแต่ว่า มันตี5วิครับนะมันตี5วิเท่าออไมเลยครับผมอะไรพวกนี้นะ เท่าออไมเท่าพวกโคโยเต้สตาร์กเลยครับผมนะ แต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันผมว่าดีนะแต่ว่ามันต้องอัพเวลหน่อยนึงครับผมเพราะว่าแค่เวล10ก็ damage ก็577ละ ผมว่าถ้าเกิดเวล50 60ผมว่า damage นี่700 800ได้เลยนะ ใครจะไปรู้ว่าผมนะแต่นี่คือยังเวล10อยู่ครับผมก็ ต้องไปลองอัพดูว่าผมนะท่านผู้ชมนะ แล้วเวลาเราเอามาวางเนี่ยมันก็650นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิด ลองเทียบกับซาสึเกะผมว่าซาสึเกะมันน่าจะดีกว่าครับนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะแต่ว่าโอบิโตะมันจะ damage แรงกว่าไง ได้ครับ ครับ ได้ครับ
ถามนะ
ครับ
งานไม่มีจริงเหรอ
ก็นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า อุจิฮะโอบิโตะครับผมนะตัวที่มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมแล้วก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะที่แรกๆมันจะเป็นตีตัวเดียวก่อนนะแต่หลังๆมันจะเป็น AOE แล้วนะ คล้ายๆกับคิรัวนะครับผมนะคิรัวแรกๆก็ตีตัวเดียวก่อนแล้วพออัพ ไปหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็น AOE ละนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับโอบิโตะครับผมนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมนะเป็นตัวพื้นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ได้ดีเหมือนกันครับนะเอฟเฟกต์อลังการเวอร์วังมากครับผมนะมีทั้ง ปล่อยพายุนะครับผมนะคาถา บอลเพลิงแล้วก็ คามุยด้วยครับผมนะเอฟเฟกต์แม่งอลังการพอสมควรเลยท่านผู้ชมนะ ก็ นะครับถ้าเกิดใครชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะใครที่มาใหม่นะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะหนึ่งติดตามของท่านเท่ากับหนึ่งกำลังใจสำคัญให้ผมขอบคุณนะครับผมนะขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวให้บุรีรัมย์บ๊ายบายด้วยผมทีบุรีรัมย์บ๊ายบายคนดูหน่อย เอาบ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับผม